สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้แม่เก๋กับน้องวาจะไปทำอะไรเอ่ยแม่เก๋
วุ้นผลไม้
คนเดียวเลย
มาเลยแม่เกดจะเริ่มหั่นผลไม้ก่อน ชอบอันไหนบ้างน้องฟาร์ม
ชอบ
ทุกอย่างไหม
ผลไม้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างที่แม่จัดไหม กีวีหวานหวานนะ
ใช่
ต่อมาค่ะ เราเติมน้ำ 500 ml นะ แล้วก็ผง
500 ml
วุ้น
ผงวุ้น
1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนละลายพักไว้
ผงวุ้นให้ทำให้มันเด้งๆ
15 นาที
เอาไว้ 15 นาที
หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งเตาให้มันเดือด
ให้มันเดือด
พร้อมกับใส่น้ำตาลแค่ 200 นะ 200 กรัม
ให้เพิ่มความหวาน เพิ่มความหวาน
ได้ละ เรามาจัดอันนี้เลย จัดผลไม้รอใส่ถ้วยเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาน้ำ
น้ำลงไปก่อน
ลงไปนิดนึงก่อน ลงไป
ให้มันเป็นวุ้นอยู่ข้างล่างก่อน
แล้วก็จัดผลไม้
ถ้ามันไม่เป็นวุ้นอยู่ข้างล่างมันจะไม่อยู่ข้างใน
ตอนนี้จัดเสร็จแล้วแม่ขอเติมน้ำวุ้นลงไป เติม
แล้วก็ใส่น้ำเฮบูบอยเข้าไปด้วย
โปะหน้า เขาเรียกว่าโปะหน้ามัน
หน้ามัน
ให้มีสีสันแตกต่างกันหน่อย
จะบอกนะว่ามันเป็นยังไง มันแบบแป๊บเดียวมาก มันแข็งเลยอะแป๊บเดียวอะ
วุ้น มันเซ็ตตัวเร็ว วุ้นมันเซ็ตตัวเร็ว
แข็งเร็ว มากๆ แข็งโป๊กเลย
ใช่ใช่
แต่มันเด้งๆ อร่อยความกินแล้ว
ก็ทิ้งไว้สักพักก็เซ็ตตัวแล้ว รู้ไหมวิธีการที่จะเอามันออกทำยังไง ง่ายมากเลยนะเทคนิค
ต้องเอาไม้จิ้มฟัน เอาหมุนๆออก
เห็นไหมแม่หมุนออกโป๊ะทีเดียวเลย
ก็แงะออกมา
น้องอยากลองไหม น้องอยากลองไหม
อยากลอง
นะ แม่จะทำก่อนนะ หมุนหมุนให้เอาอากาศมันเข้าไป แล้วมันก็ไม่ได้เสียทรงนะ เนี่ย วางลงเห็นไหม ง่ายมากเลยอ่ะ
ง่ายมากๆ
ใช่ใช่ อ่ะ ลองดูอีกสักอันสิ คนไปคนมา ไม้จิ้มฟันนี่แหละ แหย่มัน ซึ่งไม้จิ้มฟันสะอาด ได้อีกแล้ว
อันนี้เมื่อกี้ทำไมจิ้มฟันสะอาดแล้วนะ
ไม้จิ้มฟันมันสะอาดอยู่แล้ว เพราะยังไม่มีใครใช้ เราก็เอาลงไป
<laughs> ความชอบแก้วมังกรที่สุด
มันอร่อยที่สุดเลยเหรอแก้วมังกร
ใช่ แล้วก็องุ่น
ทุกอย่างกรอบหมดเลยนะ
ใช่
อ้าวเห็นไหม
แก้วมังกรจะเป็นน้ำ
อันใหญ่นี่ เราใช้ไม้จิ้มฟันลงไป
อันใหญ่แงะๆ
แงะ
แต่ว่ามันไม้จะงอ
ๆ อ้าว น้องทำได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ ความพลิกแล้ว
ไหนดูสิ โอ้ ว้าว
ว้าว แก้วมังกรเยอะ
<laughs> สวยงามมากเลยเห็นไหม
เรากินอันใหญ่ กินวุ้นแล้วก็แก้วมังกรด้วยอร่อย เด้งๆชิมอันเล็ก
อาจจะชิมอันไหนก่อนดี ชิมไหนก่อนดี ชิมอันเล็กก่อน เป็นยังไง เป็นยังไง
อร่อยหวานด้วย
เดี๋ยวแม่ขอชิมหน่อย แม่ขอชิมหน่อย
อร่อย
ใช่ใช่ ก็มันกรอบๆอ่ะวุ้นมันก็เด้งพอดีเลย มันหอมด้วยนะ ผลไม้ก็กรอบกรอบ
ผลไม้กรอบมากๆเลย
แม่เคี้ยวองุ่นกรอบดังกรอบเลย
กรอบนังกรอบกรอบกรอบเลย สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เก๋ฟาร์มด้วยนะ บ๊ายบาย